สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวตัว Power Meter นะครับ เป็นตัว DDSD 5188 นะครับ ตัวนี้นะครับรองรับแรงดันไฟอยู่ที่ 220 โวลต์ 30 แอมป์ 50 เฮิรตซ์นะครับ เอาไว้วัดค่าการใช้พลังงานไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ก็จะสามารถวัดค่าได้ก็คือโวลต์ แอมป์ วัตต์ power factor แล้วก็เฮิรตซ์นะครับ รูปร่างก็ประมาณนี้นะครับ ตัวเล็กๆกระทัดรัด ก็สามารถยึดกับราง ได้นะครับ ก็ ด้านข้างตรงนี้ครับจะมีปิดอยู่ครับแล้วก็ถอดออกได้ ถอดออกมานะครับสองฝั่งเลย ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ครับ อันนี้จะเป็นขาไฟเข้านะครับ ก็จะเป็น LN นะครับ แล้วก็ LN ออกไปหาอุปกรณ์ที่ต้องการจะวัดค่านะครับ ตรงนี้นะครับ มาดูด้าน wiring นะครับ ก็จะมีบอกนะครับว่าขาไหนคืออะไรบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะรองรับ RS-485 ด้วยนะครับ เพื่อเอาไว้ อ่านค่าจาก controller นะครับ ตัวนี้ ก็มีจอ LED นะครับ แสดงผลครับ มันจะแสดงผลขึ้นมานะครับ ตอนที่เราเปิดไฟนะครับ ก็ จะบอกทุกอย่างครับ เช่นโวลต์ วัตต์ แอมป์ power factor หรือว่าเฮิร์ตนะครับ บอกตรงนี้เลย ถ้าเกิดว่าต้องการที่จะเอาไปแค่ดูค่าเฉยๆนะครับ ไม่ได้ต้องการที่จะเอาไป control อะไรต่างๆนะครับ ตัวนี้ ที่ให้ไปด้วยนะครับก็จะเป็นคู่มือนะครับ เป็นคู่มือการใช้งาน แต่ว่าตัวนี้จะเป็นคู่มือภาษาจีนนะครับ ก็ต้องเอาไปแปลภาษานิดหน่อยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ
มาดูวิธีการตั้งค่าตัว power meter กันนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ไปที่ connect นะครับ ตัวนี้นะครับ ค่า default ของมันก็คือ baud rate 2004 data bit เป็น 8 นะครับ แล้วก็ parity even แล้วก็ stop bit เป็น 1 นะครับ อันนี้เป็นค่า default ของมัน เราก็จะอ่านค่าได้นะครับ ตัวนี้ ก็จะมีโวลต์ แอมป์ วัตต์นะครับ แล้วก็ power factor แล้วก็ hertz นะครับ แล้วก็ เราจะมาดูกันนะครับว่าการตั้งค่าตัว power meter ตัวนี้ตั้งค่ายังไงนะครับ แล้วก็ไปที่ read write นะครับ แล้วก็ ฟังก์ชัน 4 นะครับ ฟังก์ชัน 4 ก็คือจะเป็นการอ่านค่าที่วัดได้จาก power meter นะครับ ส่วนฟังก์ชัน 3 นะครับ ก็จะเป็นการตั้งค่าตัว power meter นะครับ อย่างอันนี้ผมเป็นฟังก์ชัน 3 นะครับ เพื่อต้องการที่จะตั้งค่านะครับ กดโอเคเข้าไปนะครับ มันก็จะเปลี่ยนค่าออกมานะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ค่าตรงนี้จะเป็น 2004 ก็คือ baud rate แล้วก็กดไปนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น 9,600 นะครับ พอเปลี่ยนแล้วนะครับ มันก็จะขึ้น timeout error แล้วก็ไป disconnect แล้วก็ connect ใหม่นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น 9,600 ก็จะได้ 9,600 มาแล้วครับ เป็น baud rate นะครับ ต่อไปก็ address ที่ 2 นะครับ ตรงนี้จะเป็นการตั้งค่า parity นะครับ เราก็กดเข้าไปนะครับ parity ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น 0 จะเป็น even 1 จะเป็น ODD นะครับ ส่วน 2 จะเป็น none ผมจะเลือกเป็น none นะครับ ผมก็ใส่ 2 เข้าไป ไว้ขึ้น timeout error นะครับ แล้วก็ไป connect ใหม่ เราเลือกเป็น none นะครับ ก็เชื่อมต่อได้ครับ ต่อไปก็จะเป็น ID นะครับ ID ก็อยู่ที่ address ที่ 8 ครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ อย่างตอนนี้เป็น ID 1 นะครับ ผมก็จะเปลี่ยนเป็น ID 5 นะครับ แล้วก็กด send เข้าไป แล้วก็มาที่ Setup นะครับ แล้วก็ read write นะครับ แล้วก็เราเลือกเป็น ID 5 นะครับ slave ID กดโอเคนะครับ มันก็จะอ่านได้นะครับ แล้วเราก็กลับมาที่ฟังก์ชัน 4 เหมือนเดิม เราก็จะเห็นค่านะครับที่มันอ่านได้ทั้งหมดครับ พร้อมกับการ setting ตัวพารามิเตอร์ใหม่นะครับ